ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันนะครับผมเราเนี่ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของนี้นะผมที่ผมพามารับกันนะคือสร้อยสตรอเบอรี่อันนี้นั่นเองนะผมของชิ้นนี้นะครับแจกได้กันทั้งหมด 20,000 ชิ้นนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยของยังไม่ออกสักชิ้นหนึ่งนะครับส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นะคือ map Walmart Discover นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาแล้วผมหลังจากที่เพื่อนมาในเกมนะผมโดย quest ของเราวันนี้นั้นเพื่อนจริงๆเนี่ย quest มันจะมาคืนนี้นั้นเพื่อนแต่ผมกลัวว่าคืนนี้ผมมาทำคลิปไม่ทันนั้นเพื่อนเพราะคืนนี้ผมติดอีก map หนึ่งแล้วผมก็เลยจะมาทำคลิปนี้ให้ก่อนนั้นเพื่อนเผื่อคนไหนที่ยังไม่นอนนั้นเพื่อนคืนนี้นะผมเวลาตี 3นะผม Walmart เขาจะอัพสร้อยสตรอเบอรี่เข้ามาใน map นั่นเองนั้นเพื่อนอ่ะใครที่เข้ามาถึงตรงนี้ให้เพื่อนกดดูตรงนี้ก็ได้นั้นเพื่อนคำว่า quest นะผมเสร็จแล้วนะให้เพื่อนกดคำว่า free UGC ทางด้านขวามือตรงนี้นะผมนี่นะใครเข้ามาจะอยู่หน้านี้นั้นเพื่อนแล้วกด free UGC ตรงนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมที่ผมอัดคลิปเวลาจะบ่าย2นั้นเพื่อนอีก14ชั่วโมงก็พอดีตี 3นั่นเองนั้นเพื่อนส่วนวิธีการทำนั้นเพื่อนของชิ้นนี้ทำไม่ยากมากแล้วก็ทำไม่นานมากนั้นเพื่อนแล้วผมบอกเลยว่าสร้อยสตรอเบอรี่ของสวยๆอย่างนี้ผู้หญิงชอบงี้ผมบอกเลยแป๊บเดียวหมดแน่นอนนะผมอ่ะส่วนวิธีการทำนั้นเพื่อนวิธีการทำของชิ้นนี้ก็ง่ายแสนง่ายนั้นเพื่อนขั้นตอนแรกนะผมใครที่เข้ามานะผม quest ของเราเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่แค่2อย่างนะเพื่อนอย่างแรกนะผมก็คือการบินใน map นะผมหรือว่าการเก็บชั่วโมงบินเนี่ยให้ครบ 4,000 นั่นเองใครที่เคยทำแบบ Walmart มาก่อนเนี่ยอันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้ผม 4,000 เนี่ยใช้เวลาไม่นานมากนั้นเพื่อน quest นี้ทำประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วกันอ่ะส่วนอีก quest นึงนะผมใครที่บิน 4,000 ครบแล้วเนี่ยอันนี้นะผมเขาจะให้เราไปแต่งรถเข็นนั่นเองนั้นเพื่อนอ่ะผมขออนุญาตลงจอดก่อนละกัน เนี่ยผมทางด้านล่างตรงนี้นั้นเพื่อนเพื่อนๆสามารถไปเปลี่ยนรถเข็นกันได้เลยครับผมนี่จากนั้นนั้นเพื่อนอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพื่อนว่า quest ของเขาจริงๆเนี่ยให้เปลี่ยนเฉยๆหรือว่าคนไหนที่เปลี่ยนแล้วไม่ขึ้นอันนี้เพื่อนๆลองไปกดซื้อดูนะครับผมอ่ะคนไหนที่เข้ามาปุ๊บเพื่อนๆก็สามารถกดซื้อได้เลยครับผมอ่ะซื้อแล้วก็ใส่ไปนะผมเขาให้เปลี่ยนเป็นจำนวน3ชิ้นนั้นเพื่อนเอาอีคลิปเลยละกันอ่ะไหนๆก็ไหนๆถึงเวลาเปลี่ยนรถเข็นใหม่เลย แล้วล้ออะไรนั้น ขออนุญาตถอดก่อนเลยละกัน โอเคเนี่ยผมเปลี่ยนให้ครบ3ชิ้นนั้นเพื่อนอ่ะผมขออนุญาตไปเลือกส่วนอื่นก่อนละกันนั้นเพื่อนเพื่อนๆจะเปลี่ยนแบบไหนก็ได้นะผมเปลี่ยนให้มันครบ3ชิ้นแค่นั้นนะผม quest ของเพื่อนๆเนี่ยก็จะผ่านนั่นเองนะครับ อ่ะอันนี้ผมเพิ่งเห็นนั้นเพื่อนผมบอกเลยผมไม่รู้เนี่ยผมไม่ได้เข้า Walmart มานานนั้นเพื่อนเห็นไหมอันนี้เราสามารถใช้ gem ซื้อได้ด้วยนะผมเมื่อก่อนเขาแจก gem เยอะมากๆนะผมก็ไม่ได้มาทำคลิปบอกเพื่อนๆเลยแต่บอกในกลุ่ม Discord อยู่นั้นเพื่อนอ่ะโอ้โหมีแต่ของสวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนแต่ผมบอกเลยคันนี้เฟี้ยวสุด โอเคเอาคันนี้เลยละกันนะผม 2,000 gem นั้นเพื่อนอ่ะ 2,000 gem ก็ซื้อได้เลย อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมใครที่เข้ามาเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถแต่งอะไรก็ได้ครบ3ชิ้นนั้นเพื่อนแต่ผมเนี่ยจะใช้คันนี้เลยละกันนะครับผมโคตรเฟี้ยวโคตรอันตราย แล้วเสร็จแล้วนะเพื่อนคนไหนที่ทำ quest เสร็จนะผมเปลี่ยนของ 3 ชิ้นปุ๊บบินครบ 4,000 ปั๊บเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมารับของตรงนี้ที่เดิมได้เลยครับผมคำว่า quest เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เขาจะมีปุ่มเคลมให้เพื่อนๆกดรับของกันนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะเพื่อนสำหรับของฟรี UGC ชิ้นนี้ผมซึ่งมาเวลาตี 3นั้นเพื่อนใครที่ยังไม่นอนยังไงก็สามารถเข้ามาทำกันก่อนนะผมส่วนใครที่เห็นคลิปนี้หลังคืนนี้เป็นต้นไปยังไงเพื่อนๆก็ไปเช็คของก่อนทำกันด้วยนะผมเพราะผมไม่แน่ใจว่าของเนี่ยมันออกไวหรือเปล่านะผมเอาละผมสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนั้นเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ